สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะ สาวหนิงกะได้เดินทางมายังบ้านของคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะเพื่อติดตามตัวเลขความฝันนำเพิ่นและคุณพ่อเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าก่อนที่เพิ่นสิฝันคือเมื่อวานนี้เพิ่นได้ไปงานศพเนาะค่ะเนาะงานศพคนในหมู่บ้านนี่ล่ะคนที่รู้จักกัน เพิ่นเป็นทหารค่ะ เพิ่นเป็นทหารแล้วเพิ่นก็ได้ผูกคอตายเนาะค่ะเนาะผูกคอตายแต่บ่ฮู้ว่าด้วยสาเหตุอันใดค่ะ ผูกคอตาย แล้วเพิ่นก็ได้ไปงานศพ ไปแล้วพอเพิ่นกลับมาเฮือนตกยามมื้อแลงมาผู้นั้นก็นำมาเฮือนค่ะ ผู้เพิ่นตายนั่นก็นำมาเฮือน มาบอกเลขเพิ่นค่ะ บอกเลขเพิ่นสามโตเนาะค่ะเนาะแล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะ สาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังความฝันกับคุณพ่อเสี่ยงพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเสี่ยงเพิ่นก็นั่งถ่ายยังบ้านของเพิ่นเนาะค่ะสาวนิ้งได้เดินทางมายังเฮือนเพิ่นเลยค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเด็ดตัวดีนำคุณพ่อเนาะค่ะเนาะไปค่ะ ไปรับชมรับฟังความฝันกับคุณพ่อพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงสวัสดีครับ
อ่าเจริญเจริญ
สวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงครับ
สวัสดี
เจริญ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อเสี่ยงค่ะ
สาธุสาธุเนาะครับเนาะพ่อเสี่ยงนี่ครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับที่สำคัญนี่เสียงดีพระเอกหมอลำเก่าโอ้หน้าตายังจึงกึงยังสดใสอยู่เนาะครับคุณพ่อเนาะ
อ่าเฮ็ดแน่
อืมจักปีล่ะครับขอโทษขออภัย
ยิ้ม เดี๋ยวนี้ห้วยมันเลยหกสิบเก้าปีเต็มบางสิงหา
อืม
เขาเจ็ดสิบแล้ว
ย่างเจ็ดสิบ
เออเขามานี่เกือบเดือนแล้ว
อืมยังสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ย่างเขาเจ็ดสิบแม่น
คือว่าล่ะ
หกสิบเก้า
คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเหงื่อออกไปตามอยู่ป่ากล้วยพุ่นครับ <laughs> ปลูกต้นกล้วยหลายเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ เออปลูกกล้วยปลูกอ้อยแล้วปลูกเลี้ยงไก่เลี้ยงกาปลูกกล้วยปลูกอ้อยเฮ็ดจังได
อืมครับผม
มันอาชีพของเฮามันบ่ได้การมีงานแนวใดของบ่ได้จบไสจบป สี่
ครับ
เออ
จบป สี่
เออจบป สี่เท่านั้นแหละมาก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเดี๋ยวก็มาพิการเดี๋ยวพิการขามาแต่อายุยี่สิบสี่ปี
ขาขาดเนาะครับเนาะโอ
เออขาขาดก็มาหากินน้ำพวกจังซี่ละ
้ อืม
หากินน้ำลังเทื่อก็ไปหาเปิดหมวกเปิดหยังน้ำเพิ่นอืม
อืมเป็นศิลปินปลดหมวกแต่อดีตโอ
เออแต่แต่แต่อดีตเออ เออเดี๋ยว้นี้มันบ่ได้เปิดได้ละมันเฒ่าแล้วมันบ่ไปหนีจากเฮือนแล้ว
ครับ
เออ
บาดนี้เว้าความฝันสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณพ่อเสี่ยง
โย่ฝันมื้อวานนี่มื้อวานนี่ไปแต่งหยังให้เขาเจ้าอยู่พูนอยู่บ้านกันเหลือง
ครับ
ไปแต่งเนี่ยกลับมาค่ำมาประมาณจัก สามสี่ โมงแลง สามโมงกว่าสี่โมงนี่ล่ะ
ครับ ไปแต่ง
มาฮอด
เดี๋ยวไปแต่งของให้เขานี่คือ
ไปไปแต่งของไอ้แต่งสะเคาะพวกเขาแต่งสะเคาะเทหยังครับอ่าเขาแต่งสะเคาะแต่งเรือกลับมาวางสามสี่โมงมาทั้งวันบักมี่
คุณพ่อก็เป็นหมอพราหมณ์ โอ้แต่งเฉพาะ อืม ครับ
มาวันบักมี่บาดก็มามีคนหมอนั่นเป็นทหารผ่าน
ครับ
ไปอยู่แถวไต่ยักไปอยู่จังหวัดใดอยู่ไสแต่ไปอยู่แถวไต่กลับขึ้นมามาพักผ่อน
ครับ
มาพักผ่อนก็สิมันไอ้ สิแม่นเป็นจังไดล่ะก็บ่ฮู้บ่หยังได้มีลูกสองคนหมอนี่เออ
ครับ
มีลูกสองคนคนเดียวอยู่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีนี่ล่ะ
ครับ
บาดนี้ก็มาผูกคอตาย
โอ้ยครับ
ผูกคอตายวางสองสามโมงแลงนั่นล่ะเขาว่ามาฮอดก็เลยไปเบิ่งเออไปเบิ่งเนี่ยพอผูกคอตายอยู่หั่นน่ะแม่เขาก็ฮ้องไห้ใต้เสียงอยู่เออเรื่อยไปซ่องเบิ่งหั่น
อันนี้เรื่องจริงแม่นบ่ครับนี่
เรื่องจริงมื้อบ้านนี่ล่ะโดดผูกคอตายมื้อวันที่ยี่สิบสี่
อืมโอ้ ครับครับครับ
ยี่สิบสี่บ้านนี่ล่ะ
ครับ
ประมาณสามโมงกว่าๆเขาผูกคอตาย
พอเสี่ยงผัดไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเพราะว่ามีมันหัวทางผ่านมาหัน
ครับ ครับ
เออหัวทางผ่านก็ได้แวะเบิ่งบ้านบักมี่อยู่บ้านบักมี่
ครับ บ้านบักมี่ครับผม
บ้านบักมี่เอ่อตำบลกระโสบ
ครับผม
เออ
อืม
บาดนี้ก็มาก็เลยคิดมันสิคิดนำเขาเด้อมันจังไดก็บ่ฮู้มายามแดงมานอน มานอนใกล้สิแกงจะฝันว่ามันบ่เคยเห็นมันนึกเทื่อได้แต่ว่าเห็นแต่ว่าบาดมันตายเนี่ยไปส่องเบิ่ง
โอ้ ครับครับ
ฝันว่ามันมาบอกเด็ก
ฮ้วย มันนำมาเลยซั่นติ
มันมานำมาบอกเด็กก็คือย่านนะก็คือย่านเอ้ากูบ่น่าสิไปเบิ่งเลยไปเบิ่ง
<chuckles> ครับโอ้ พี่น้องก็บ่แม่น
แม่น
พี่น้องกันอยู่บ่นี่
บ่บ่อนพี่น้องเลยเป็นคนร่วมบ้านเดียวกันซื่อบ้านบักหมี่คือกัน
ครับครับครับโอ้
ก็ได้ไปเบิ่งฝันว่ามามาบอกเด็กไปฮอดพ่อใหญ่ว่าซั่นคือจังมันบอกคือจังว่าเป็นเจ็ดเก้าสองนี่ล่ะ
เจ็ด
เจ็ดเก้าสองหรือเจ็ดสองเก้านี่มันเรียกกลับกันอยู่นี่ล่ะ
เจ็ด เจ็ดเก้า โอ้ เจ็ดเก้าสองหรือว่าเจ็ดสองเก้า
แม่นแม่นมาบอกตัวได้ว่าห้วยมันสิออกอีดีบ่ห้วยออกแล้วผมไปเอามาจากกองสลากมาเลยว่าซั่นฝันก็ได้หูเมื่อหูเมื่อขึ้นมาห้วยก็ได้มาเว้ากับแม่แม่บ้านบ้าข่อยฝันขึ้นนี่แม่นบ่หรือมันมาตัวแล้วว่าบอกมันผูกคอตายเลยว่า
โอ้ ครับผม
เออเรื่องมันตัวแล้วว่ามาเจ็ดเก้าสอง
ครับ
ก็ได้จะว่าเจ็ดเก้าสองก็ได้คือโยคือคือว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ได้จักไอ้ใบสองใบอยู่
ครับผม
เออหรือค่ามันนำโศกมาให้ก็ว่าจัก
แม่นครับ
มันก็ซองหาบ่เห็นหรืออาจสิเป็นไปจังซั่น
ครับแม่น ครับ บ่ได้ตายแล้วมาบอกเลย
แต่ว่า แม่น
อืม เฮี้ยนเด้ผีตายโหงนี่เนาะ
เจ็ดเก้าสอง ครับ
เฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยน
เออ
ครับ
แต่ว่าเด็กล่างนี่ก็คันคือเจ้าของฝันเจ้าของมักเว้าเจ้าของมักคือ
ครับผม
คือมักเก้าหนึ่งเท่านั้น
เก้าหนึ่งตัวนี้เลขมัก
แม่นคือมักเก้าหนึ่ง
อืม ครับ
เออ
โอ้ ก็ลองไปซื้อกับพ่อเสี่ยงลองเบิ่ง
เก้าหนึ่งแต่ว่าหังอย่าสุเรื่องห้าหกเด้อเด้อตัวรองมาเด้อ
ห้าหกตัวรอง
แม่นเก้าหนึ่งก็ห้าหกเด้อเรียกสองตัวล่างเรียกเรียกมักเลยนี่
ครับผม อันนี้เป็นเลขมักเนาะ สามตัวนี่คือเลขฝัน
แม่นครับตัวเรียกฝันแต่ม้วนเรียกเรียกมักเรียกฝันไอ้เฮานอนตามภาษาไอ้ผู้เฒ่าเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
เออตัวตัวตัวห้าหกกับเก้าหนึ่งนี่ก็จะเริ่ม
ฝันแต่หลายมื้อ อืม ครับอุ้ย
อาจจะเป็นล่างก็ได้นี่ที่เป็นบนนอกหมู่แต่ว่าตัวขึ้นว่าเรียกสามตัวตัวบนก็ขึ้นว่ามันเจ็ดสองเก้านี่แหละ
ครับ ครับ เจ็ดสองเก้า
แม่น
ครับผม
แม่น
หรือว่าเจ็ดเก้าสอง สองอย่างนี่
ครับผม ขึ้นมากเลย
อุ้ยขอบคุณคุณพ่อเสี่ยงหลายๆเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขเด็ดๆกับ
ครับ
เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานแล้วก็ที่สำคัญคือขาดบ่ได้ได้เสียงนั่นนั่นนั่นต้องเสียงแน่ได้ครับคุณพ่อหมอลำจักก่อนได้คุณพ่อเอา
ว้าย เอาจักก่อนเอาก่อนยังเก่าเนาะ
มัน ครับเอาตามสะดวกเลยครับคุณพ่อมอบให้ เอฟ ซี ครับ
เอาเนาะ
ครับผม
จากใจจริงยังฟังแน่นหากผมเป็นขุนแผนแสนสถานสิอมวานณเมตตามหานิยมเด้อทุกด้านสิมีไว้ถ้าใส่สาว บ่ต้องทนแล้วปวดร้าวเป็นผู้วาวอยู่ส้มส้ม อมมาลาด้วยเอาให้หญิงงุ้มง่วยโดดแดนนำเลือตำตองโดดแดนนำเลือตำตอง โอ้ย เดนายข้างนำคำนางข้างนำคำนางฟังเลือน้องฟังฟังนำ คำนางคนใจเปียมาเสียแฟนเสียนห่วงก็มาตัวหลอกง่ายหลายครั้งหนังซึมคือลังฟ้าสารนอมืดคึมคือเมฆหมอกบดบังทั้งมาทั้งหัวใจพ่อแก้มใส่นออายลูกผู้ชายเขาว่าใจแกงเก่าหัวใจทำมาอ่อนมาอ่อนมาอ่อนคือจังไก่ถูกก้อนนอนแด่แก่คอนี่ละนอรักของคนจนสาวหน้ามนเจ้าไปสนคนรวยหากไม่รวยแล้วคนสวยไม่มองท้องเต็มห้างมีตาต่างเต็มกังผู้สาวน้ำหมดบ้านตาจ้าจ้าจ้าหากผู้ขาปิ่นลังขุนแผนแสนที่ดีใจหลายฝ่ายมุ่นขุนป้อง ข้างนำคำนางมองสาวให้มาหลงไหลใจอ่อนในสาวติดตอนตอนนำคนสู่คนสิได้ผลความหักกักใจจะผู้ใดมาร่วงพวงน้ำตั้งอายเป็นไปไรคุณแผนแสนสาบ่ต้องมานั่งกุมเป็นว่าเขาเอาปากเว้าลมเป่าสามหุนเอาปากเว้าลมเป่าสามหุนเอาให้ตุนเงินน้ำแดนซ้ำปันมานะเมตตานิมหาราด้วยสาวงมงวยด้วยฤทธิ์กี่ตังอุอาอังเงินทั้งถึงตาสายบมาการิยาเราทองทางวันทองให้ข้องหัวใจไทยเติมคุณสร้างไม่หลงทางคือว่าฮักตัวผู้ข้าเป็นว่าฮักเก่านี่ดาเจ้าใจอยู่บ่มีมนตนบ่มีคุณแผนหนักแว่นบ่มีได้ตนมองไม่ในใจสุดของผู้สาวตัวหลอกต้มร้องไห้เด่นกว้างหากผู้ขาดูเป็นลังขุนแผนหนักผู้ขาดูเป็นลังขุนแผนเอาแฟนแล้วลงมองสองน้ำทั้งอ้ายสองน้ำหรือทั้งอ้าย
โอ้ยสุดยอดเนาะครับคุณพ่อเสี่ยงนะโอ้ยเมื่อยบ่ครับ
มันมันมันบ่ได้เฮ็ดเหืองมันก็เมื่อยสันทีของอายุหลายแล้ว
อ๋อ โอ
มันบ่หาวคือแต่เก่าแล้ว
้ บ่หาวแต่เก่าเนาะครับเนาะ
แม่นอาสิแล้วตอนนี้แล้ว
ครับ บ่เป็นหยังครับเนาะก็ถือว่าเสียงยังดีคือเก่าอายุ
ครับอืม
หกสิบเก้าก็ทำว่าเจ็ดสิบปี
หกเก้าหกเก้าอย่างเขาเจ็ดสิบมาได้เดือน
ครับผม
เออ
เอาครับให้พ่อเสี่ยงไปพักผ่อนเนาะครับเนาะเลขสามตัวก็ได้มาแล้วสองตัวก็ได้มาแล้วครับผีตายโหงนี่เหี้ยนแห้งครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับกราบขอบพระคุณพ่อเสียงครับสวัสดีคร
ขัอบคุณ
บ
ขอบคุณพ่อเสี่ยงครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อเสี่ยงค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะเลขสามโตวตรงๆค่ะ เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเก้า เลขสองโตวที่คุณพ่อเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าหกงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ